สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ 123 Wellness รายการที่จะทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีเหมือนมีหมอประจำบ้านนะคะ พบกับดิฉันแพทย์หญิงกัญญารัตน์สุขเรืองหรือว่าหมอน้ำนะคะ เหมือนทุกๆ ครั้งที่ผ่านมานะคะ แล้ววันนี้เราก็กลับมาพบกับ session เกี่ยวกับเรื่องที่น่าสนใจที่จะสร้าง wellness ให้กับทุกท่านนะคะ และเป็นศาสตร์ที่ทุกคนให้ความสนใจมากๆนะคะ เรื่องของดนตรีบำบัดนะคะ วันนี้เรื่องของดนตรีบำบัดจะเป็นอย่างไรนะคะ อย่าลืมติดตามกันทั้งรายการเลยนะคะ แต่วันนี้ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของดนตรีบำบัดนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง YouTube Facebook ของหมอนะคะ 123 Wellness ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรตินะคะ จากวิทยากรที่มากความสามารถนะคะ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านของดนตรีบำบัดนะคะ มีชื่อเสียงระดับประเทศเลยนะคะ และคิวทองมากๆวันนี้ท่านอยู่กับเราแล้วนะคะ อาจารย์เนตรชนกสิงห์เหนะคะ หรือว่าพี่เมย์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เมย์นะคะ
สวัสดีคุณหมอน้ำด้วยนะคะค่ะ
สวัสดีค่ะ คนคุ้นเคยนะคะ พี่เมย์ ก่อนที่ทุกท่านจะไปรับเรื่องของดนตรีบำบัดอยากจะ
<laughs>
ให้พี่เมย์แนะนำตัวหน่อยดีกว่าค่ะ ว่าพี่เมย์เป็นใครนะคะ แล้วก็มีความเชี่ยวชาญด้านไหนบ้างคะ
ค่ะชื่อเนตรชนกสิงเหนะคะเมรินนะคะเรียกว่าเมเฉยๆก็ได้ค่ะเมเป็นนักดนตรีบำบัดวิชาชีพนะคะประจำภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัวโรงพยาบาลรามาธิบดีจบการศึกษาในระดับปริญญาโทด้านดนตรีบำบัดมาโดยตรงนะคะจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดล นะคะปัจจุบันก็ทำงานที่ภาควิชาเวชศาสตร์ครอบครัวเป็นนักดนตรีบำบัดที่คอยดูแลผู้ป่วยแล้วก็ช่วยคุณหมอหลายๆท่านนะคะในการให้บริการผู้ป่วยด้วยหลายๆด้านนะคะส่วนความเชี่ยวชาญหลักๆอ่ะจริงๆแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับผู้ป่วยpalliative care เป็นหลักแต่ทั้งนี้นะคะก็ยังมีการส่งเสริมสุขภาพด้านอื่นๆให้กับผู้ป่วยกลุ่มอื่นๆกับเด็กกับผู้สูงวัยนะคะหรือว่าผู้ที่ไม่ป่วยก็มีการให้บริการดนตรีบำบัดนี้เหมือนกันที่รามาธิบดีค่ะ
อ๋อค่ะ เยี่ยมเลยค่ะพี่เมย์ เพราะจริงๆก็มีโอกาสได้ร่วมงานกันนะคะ จริงๆพี่เมย์ก็เป็นอาจารย์ด้านดนตรีบำบัดด้วยนะคะ ก็จะมีนักเรียนแล้วก็ผู้ที่สนใจเรื่องของดนตรีบำบัดก็แวะเวียนมาเป็นนักเรียนให้กับพี่เมย์เสมอเลยนะคะเห็นคิวทองมากๆ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากๆที่วันนี้ให้
<laughs>
ในรายการของน้ำนะคะ ขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ
อย่างนั้นเราเข้าประเด็นกันเลยดีกว่าค่ะ พี่เมย์มีคนส่ง
ได้เลยค่ะ
ถามแล้วก็อยากรู้เรื่องของดนตรีบำบัดนะคะ จริงๆแล้วดนตรีบำบัดคืออะไรคะพี่เมย์อยากให้พี่เมย์เล่าให้กับแฟนเพจของเราได้ฟังกันค่ะ
จริงๆมันเป็นคำถามที่แบบสุดฮิตมากเลยนะคะที่เวลาใครเจอเมย์ก็จะถามว่าดนตรีบำบัดคืออะไรอ่ะที่แบบเราไปนั่งตามร้านอาหารเนี่ยมันบำบัดเราหรือเปล่านะคะนี่ขออนุญาตวิชาการกันสักนิดนึงนะคะดนตรีบำบัดแล้วอะค่ะจริงๆมันคือการใช้ดนตรี และองค์ประกอบของดนตรีเพื่อส่งเสริมสุขภาพในด้านต่างๆ ประกอบด้วยด้านร่างกายนะคะ จิตใจอารมณ์ สังคม สติปัญญา การสื่อสาร แล้วก็ความต้องการด้านจิตวิญญาณด้วย โดยการใช้ดนตรีบำบัดทั้งหมดเนี่ยมีพื้นฐานมาจากหลักการทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์และหลักฐานเชิงประจักษ์ เช่นการศึกษาวิจัยทางคลินิกนะคะ ที่พิสูจน์ได้ ซึ่ง intervention หรือการรักษาการใช้กระบวนการดนตรีบำบัดเหล่านี้จะต้องมาจากนักดนตรีบำบัดที่ผ่านการฝึกฝนโดยมีกรอบของวิชาชีพนะคะ แล้วก็การปฏิบัติงานทางคลินิกนะคะ ที่มากเพียงพอจนได้รับการรับรองเนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติงานด้านดนตรีบำบัดนี้ด้วย
โอ้เยี่ยมเลยค่ะแสดงว่าพี่เมย์เนี่ยมีประสบการณ์มาเยอะมากๆใช่ไหมคะเรื่องดนตรีบำบัด
ถ้านับเอาแค่ในประเทศไทยเราแล้วกันเนาะก็จริงๆเราถือว่านานไหม พี่เป็นรุ่นแรกของประเทศไทยที่จบหลักสูตรนี้ในประเทศไทยนะคะระยะเวลาที่ทำงานเกี่ยวกับดนตรีบำบัดมาก็ร่วมประมาณ 6-7 ปี ดังนั้นถ้าถามว่าถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญมากๆไหมในสเกลระดับโลกก็อาจจะยังไม่ขนาดนั้นแต่สำหรับประเทศไทยเองก็ต้องยอมรับว่าตัวเองค่อนข้างเป็นผู้ที่ บุกเบิก ดนตรีบำบัดในบ้านเรามาค่อนข้างมากพอสมควรเหมือนกันรวมทั้งกับพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนนะคะที่จบการศึกษาระดับปริญญาโทแล้วก็เอกนะคะมาจากต่างประเทศก็มาร่วมพัฒนาการปฏิบัติงานทางคลินิกดนตรีบำบัดนี้ในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ฟังจากพี่เมย์เหมือนว่าในไทยเนี่ยอาจจะดูเป็นศาสตร์ใหม่แล้วจริงๆดนตรีบำบัดมันมีมานานหรือยังคะพี่เมย์
โอ้ถ้าเอาแบบหลักฐานทางวิทยาศาสตร์หรือการศึกษาวิจัยนะคะมันมีมาตั้ง 60-70 ปีแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าจะเอาจริงๆว่ามีการใช้ดนตรีเพื่อการ healing เพื่อการรักษาหรือเพื่อการดูแลสุขภาพเนี่ยมานานเท่าไหร่แล้วก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ก่อนพวกเราเกิดหรือว่าพี่ๆนานาป้าๆเกิดด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าการใช้ดนตรีเนี่ยมันมาพร้อมกับความเป็นมนุษย์ค่ะ เนื่องจากว่า พื้นฐานของมนุษย์เองค่ะมีการศึกษาวิจัยหลายอย่างที่ตอบแล้วว่า มนุษย์เราอะค่ะมีสมองหรือมีเซลล์ในการที่จะพัฒนาในการรับรู้ตอบสนองดนตรีรวมทั้งผลิตดนตรีได้ด้วยดังนั้นถามว่าประวัติของการใช้ดนตรีเพื่อการรักษาเนี่ยมันมีมายาวนานขนาดไหนก็พอๆกับการ จุดเริ่มต้นของการรักษาทางการแพทย์เลยก็ว่าได้นะคะซึ่งตอนนั้นเป็นการใช้ดนตรีเพื่อเยียวยาความรู้สึกแล้วก็จิตใจเป็นในแง่ของจิตวิญญาณซึ่งหลายๆคนอาจจะเห็นว่า ไม่ว่าจะเป็นพิธีศพพอนึกออกเนาะ
ค่ะ
พิธีกรรมพิธีการต่างๆจะประกอบไปด้วยเสียงไม่ว่าจะเป็นเสียงของเขาสัตว์ที่เป่ากันในตอนนั้นเสียงกลองเสียงโห่ร้องของคนที่มันจะมีองค์ประกอบทางดนตรีซ่อนอยู่เช่น เป็นเสียงที่มีโทนสูงต่ำสูงต่ำร้อยเรียงกันอย่างที่เราเข้าใจกันทุกวันนี้ว่ามันเป็น เมโลดี้หรือทำนองของดนตรี อันนี้ก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งใช่ไหมคะ การตีกลองต่างๆ เพื่อเวลาออกรบหรือว่าเป็นการตีกลองเพื่อการ dancing การเต้นรำสนุกสนาน ในนี้ก็มีองค์ประกอบที่เรียกว่าจังหวะ เนาะ rhythm นะคะ tempo ความเร็วความช้า dynamic ความดังความเบา เนี่ยค่ะจริงๆแล้วเรามีการใช้ดนตรีและองค์ประกอบของดนตรีอ่ะเพื่อการเยียวยาทางด้านจิตใจอารมณ์ความรู้สึกมาตั้งแต่สมัย โบราณกาลแล้ว แต่การที่มีการพัฒนามาเรื่อยๆในแง่ของการแพทย์อะค่ะมีการพิสูจน์มากขึ้นในแง่ของวิทยาศาสตร์เนาะมันก็เริ่มมีการศึกษาเรื่องของพฤติกรรมศาสตร์ ประสาทวิทยา
อืม
หรือว่า biology สรีรวิทยาต่างๆ จนพัฒนามาเป็นดนตรีบำบัดที่ให้ผลทางคลินิก หรือส่งผลต่อสุขภาพในปัจจุบันนี้แหละค่ะ
อืมค่ะพี่เมย์ดูเหมือนจริงๆศาสตร์นี้ก็มีมานานมากๆนะคะอย่างนี้สมมุติว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่กำลังฟังอยู่อะค่ะจะสมมุติว่าเขามีอาการบางอย่างมีโรคบางอย่างอยากให้พี่เมย์ลองบอกหน่อยว่าดนตรีบำบัดเองมีส่วนช่วยในผู้ป่วยหรือว่าคนกลุ่มไหนบ้างค่ะแล้วช่วยยังไงบ้างมีงานวิจัยรองรับขนาด ไหนแล้วอยากให้เล่าเพื่อคนฟังจะได้รู้ว่าเออสมมติว่าเรามีอาการอย่างนี้เขาจะได้รู้ว่าเออดนตรีบำบัดอาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการ healing เขาในการดูแลสุขภาพของเขาอะค่ะ
โอ้เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ก็ต้องไปดูกันนะคะว่าการใช้ดนตรีบำบัดเนี่ยมีคุณประโยชน์กับ ด้านไหนบ้างนะในเรื่องสุขภาพของเรา จริงๆอย่างที่บอกไปเบื้องต้นว่าดนตรีบำบัดนะคะถูกนำมาใช้ทั้งหมด 6 มิติด้วยกันนะคะ อันดับแรกเลยก็คือในขอบเขตของด้านร่างกาย ร่างกายเช่นอะไรบ้างล่ะ ความปวด ความเมื่อย การเคลื่อนไหวร่างกาย fine motor gross motor หรือกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ต่างๆนะคะ range of motion หรือระยะการ เอื้อมมือ การกางแขน การยกแขนนะคะ หรือแม้แต่การจัด balance ของร่างกาย นี่ก็เป็นมิติทางร่างกายเนาะ มิติที่2ก็คือมิติด้านของจิตใจอารมณ์นะคะเนาะ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วหลายคนก็อาจจะใช้ด้านนี้กันเยอะๆเนาะ โดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเอ้ยมันถึงขั้นไหนแล้วนะ เดี๋ยววันนี้จะได้ฟังกันนะคะ ส่วนที่3เลยก็คือในเรื่องของการสื่อสาร การสื่อสารในที่เนี้ยก็เป็นทั้งการสื่อสารทางรับเข้า ก็คือรับมาแล้วเข้าใจไหม สามารถประมวลผลได้หรือเปล่า และการสื่อสารในทางออกนะคะ ก็คือสามารถที่จะตอบโต้ออกไปได้ไหม พูดออกไปได้ไหม สบตาได้ไหม หรือแสดงด้วยอวัจนภาษาที่สอดคล้องเหมาะสมได้ไหม 4นะคะ ก็คือเรื่องของสังคมที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการทางสังคมนะ รับรู้สภาพแวดล้อมทางสังคมได้มากน้อยแค่ไหน การเข้าสังคมมีความเป็นปกติหรือเปล่า มีพฤติกรรมอะไรที่อาจจะไม่เหมาะสมในการอยู่ในสังคมไหมนะคะ มิติต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของสติปัญญา สติปัญญาหรือว่า cognitive function หรือพุทธิปัญญานั่นเอง ซึ่งพุทธิปัญญาเนี่ยก็ประกอบไปด้วยหลายมิติไม่ว่าจะเป็น สมาธิจดจ่อใช่ไหมคะ ความรู้ความเข้าใจ การสามารถวิเคราะห์แยกแยะได้การตัดสินใจต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ในขอบเขตของสติปัญญาที่สอดคล้องกับพัฒนาการและช่วงวัยหรือตัวโรคของคนคนนั้น สุดท้ายอะค่ะก็เป็นเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ หรือว่า spirituality ซึ่ง หลายๆคนในศาสนาบางศาสนาเอง หรือว่าตัวเฉพาะบุคคลเองอะค่ะ ก็ใช้ดนตรีในการเชื่อมโยงเชื่อมต่อกับความเชื่อของตัวเอง เนาะ ซึ่ง จิตวิญญาณเนี่ยมันไม่ใช่ศาสนาเสมอไปนะคะ มันสามารถที่จะเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้ที่เราให้ความหมายกับมัน แล้วดนตรีเนี่ยไปเชื่อมต่อตรงนั้นน่ะ เข้ากับเรา อันนี้ก็เป็นการใช้ดนตรีในแง่ของจิตวิญญาณเหมือนกัน ค่ะ
อืมค่ะพี่เมย์คะจริงๆแล้วอย่างยุคสมัยนี้ก็เป็นสังคมผู้สูงอายุใช่ไหมคะหลายคนก็จะถามว่าคนที่ดูแลผู้สูงอายุเนาะเขาก็จะมีหลายๆปัญหาที่เกิดขึ้นที่อาจจะไปหาหมอแล้วใช้วิธีต่างๆแล้วไม่ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเกิดอยากรู้ว่าดนตรีบำบัดเองจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยผู้สูงอายุในบางกรณีได้ไหมอยากให้พี่เมย์ลองยกตัวอย่างว่ากรณีไหนบ้างที่ใช้ดนตรีบำบัดในการดูแลผู้สูงอายุได้อะค่ะ
ค่ะ โอ้สำหรับผู้สูงอายุเนี่ยดนตรีนำไปใช้เป็นประโยชน์ได้หลายด้านมากๆเลยนะคะ ที่แน่ๆคือสุดฮิตเลยในเรื่องของ
ค่ะ
cognitive function หรือด้านพุทธิปัญญาเนาะซึ่งความเสียหายทางพุทธิปัญญาเนี่ยมันก็มาพร้อมกับวัยนะคะ มันเป็นความเสื่อมทางช่วงวัยเนาะบางทีเราไม่จำเป็นต้องเป็นโรคอะไรก็ได้ แต่ว่า สภาพร่างกายที่มันเสื่อมโทรมไปอะค่ะก็ทำให้ทั้งร่างกายจิตใจสติปัญญาความสมาธิจดจ่ออารมณ์เรามันเปลี่ยนแปลงไปหมดดังนั้นถามว่าดนตรีถ้าเอานำมาใช้กับผู้สูงวัยเนี่ยที่ต้องการสุขภาวะที่ดีหรือแม้แต่การรักษา ช่วยในการรักษาโรคบางโรคที่ท่านเป็นอยู่ อย่างที่บอกว่ามี6มิติที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นะคะสำหรับผู้สูงวัยแล้วอะค่ะหลักๆอะค่ะดนตรีบำบัดจะนำมาใช้ในแง่ของเรื่องของจิตใจเป็นหลักนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจิตใจตรงนี้มักจะเกี่ยวข้องกับสติปัญญาเหมือนกันเนื่องจากว่าโรคบางโรคเช่น อัลไซเมอร์หรือว่า dementia เองอะเนาะก็ส่งผลกระทบต่อเรื่องของจิตใจอยู่พอสมควรเลยไม่ว่าจะเป็นในขั้วของ depression หรือการที่ ซึมเศร้าดาวลงมาหรือแม้แต่เป็นขั้วที่แบบ agitation หรือมีความหงุดหงิดรำคาญใจอะไรก็ไม่ถูกใจอะค่ะการใช้ดนตรีเหล่านี้ล่ะค่ะสามารถที่จะปรับ ทักษะเหล่านี้ให้มันอยู่ในภาวะที่เป็นปกติหรือสามารถที่จะอยู่ร่วมกับมันได้โดยที่มันไม่รบกวนชีวิตเรา ซึ่งกลไกในการใช้ดนตรีเพื่อดูแลในเรื่องของ cognitive function เหล่านี้ค่ะสามารถอธิบายได้ในแง่ของ biomedical เนาะหรือว่าการใช้ดนตรีที่ส่งผลต่อสรีรวิทยาระบบเคมีต่างๆในร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลง
ค่ะ
การร้องเพลง
อืม
การเต้นรำ หรือการใช้เพลงเพื่อประกอบการทำกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างที่เป็นการฝึกทักษะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการก้าวเดิน
อืม
เป็น step ต๊อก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 
อืม
ทักษะการหยิบจับต่างๆ เพื่อจะปรับ balance ทักษะความจำ การจดจำข้อมูล การแยกแยะข้อมูลได้ หรือความสามารถในการแยกทิศทางของเสียงได้ อย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะช่วยพัฒนาในเรื่องของสมอง ซึ่งส่งผลหลายด้านมาก
อืม
ไม่ใช่แค่เรื่องอารมณ์อย่างเดียว การที่เราแค่พัฒนาสมองจุดเดียวอะค่ะ เราสามารถที่จะพัฒนาทักษะ เรื่องของสมาธิก็ได้นะคะ
อืม
เรื่องของความจำ memory ก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น short term memory long term memory ก็คือความจำระยะสั้นกับความจำระยะยาว นะคะ รวมทั้งนำดนตรีเนี่ยไปประกอบกิจกรรมทางกาย การโยคะ
อืม
การออกกำลังกาย เอ็กซ์ไซส์ตามที่คุณหมอสั่งไป คุณป้าลุกนั่งแบบนี้กี่ครั้งต่อวัน ลุกนั่งปกติมันก็น่าเบื่อใช่ไหมคะคุณหมอ ลองลุกนั่งกับเพลงที่นักดนตรีบำบัดออกแบบให้ซิว่าความเร็วประมาณนี้ทำนองเพลงประมาณนี้ค่ะคุณลุงคุณป้าเนี่ยสนุกกับการฝึกทักษะเหล่านั้นไหม นี่ก็เป็นตัวอย่างของการนำดนตรีอะค่ะไปใช้ในการส่งเสริมด้าน cognitive function ซึ่งจะส่งผลดีต่อด้านอื่นๆไปด้วยในผู้สูงวัยนะคะ
อืมค่ะ ฟังอย่างนี้แล้วผู้ดูแลผู้สูงอายุหรือตัวผู้สูงอายุเองน่าจะได้รับประโยชน์มากๆจากดนตรีบำบัดแล้วก็มีงานวิจัยรองรับชัดเจนด้วยใช่ไหมคะอย่างนี้ก็เชื่อว่าเดี๋ยวจะมีคนนะคะติดต่อหรือว่าอยากจะหานะคะสถานที่ในการดูแลด้านดนตรีบำบัดอยากให้พี่เมย์บอกหน่อยค่ะถ้าเกิดว่ามีคนสนใจเนี่ยเขาจะสามารถที่จะรับบริการจากด้านดนตรีบำบัดจากที่ไหนบ้างปัจจุบันที่ไทยเองเนี่ยมีที่ไหนให้บริการด้านนี้บ้างคะ
โอเคสำหรับที่ประเทศไทยเลยแน่ๆเลยก็ที่รามาธิบดีเวชศาสตร์ครอบครัวของเรามีแน่ๆเนาะเพราะว่า
ค่ะ
เมย์ก็ให้โปรแกรมในการดูแลผู้สูงวัยตรงนี้อยู่ในทุกๆมิติเลยไม่ว่าจะเป็นร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมนะคะสำหรับผู้สูงวัยท่านไหนหรือ ลุงป้าน้าอาคนไหนคุณพี่คุณน้องคนไหนที่อยากจะพาคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือผู้ใหญ่ของท่านนะคะมาทดลองใช้กิจกรรมดนตรีบำบัดเพื่อส่งเสริมสุขภาวะเองไม่ว่าจะเป็นแง่ในการ รักษาเลยร่วมกับการใช้ยาของแพทย์นะคะหรือว่าเป็นการป้องกันไว้ก่อนเกิดโดยเฉพาะเรื่องของ memory เนาะความจำต่างๆนะคะก็สามารถมาใช้ได้ที่เวชศาสตร์ครอบครัวรามาธิบดี ส่วนสถานที่อื่นๆตอนนี้ค่ะก็มีที่โรงพยาบาลจุฬาเนาะ Cognitive Fitness Center ของภาควิชาจิตเวชศาสตร์นะคะก็มีการให้บริการดนตรีบำบัดแบบ
ค่ะ
Day Care เหมือนกันเนาะสามารถไปสอบถามได้ที่จุฬานะคะ อีกหลายๆที่เป็นโรงพยาบาลเอกชนเนาะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะโรงพยาบาลมนารม สองโรงพยาบาลนี้หลักๆนะคะก็จะให้บริการในแง่ของผู้ป่วยจิตเวชซะส่วนใหญ่ เนาะอันนี้ก็อาจจะต้องไปติดต่อสอบถามทางโรงพยาบาลดูนะคะว่าให้บริการในขอบเขตอื่นๆไหมนะคะอันดับแรกก็ต้องมาที่โรงพยาบาลก่อนเนาะเพื่อที่เราจะได้มาตรวจโรคกันก่อนนะคะการเข้ารับบริการดนตรีบำบัดนะคะจะผ่านการส่งต่อจากแพทย์นะคะเป็นหลักตอนนี้คณะดนตรีบำบัดเองเนี่ยไม่ได้รับเคสโดยตรงเนาะเพราะเราเป็นการรักษาร่วมดังนั้นเรายังคงให้บริการร่วมการรักษาทางการแพทย์ปกติอยู่นะคะก็เข้ามายื่นบัตรที่โรงพยาบาลเนาะตามแผนกที่ท่านต้องการจะไปแล้วซึ่งถ้าจะต้องการมาใช้บริการดนตรีบำบัดก็เชิญได้ที่วิทยาศาสตร์ครอบครัวนะคะหลังจากท่านยื่นบัตรเสร็จแล้วเนี่ยก็เข้าพบแพทย์ตามปกติเพื่อคัดกรองแล้วก็ซักประวัติก่อนว่าเอ๊ะเหตุผลอะไรที่ถึงอยากจะมาใช้บริการดนตรีบำบัดหรือว่ามีความต้องการด้านไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าหลังจากแพทย์นะคะมีการตรวจร่างกายซักประวัติเรียบร้อยแล้วก็จะส่งต่อมาหานักดนตรีบำบัดเพื่อให้นักดนตรีบำบัดนะคะประเมินคัดกรองอีกครั้งหนึ่งว่าตัวท่านเองเนี่ยเหมาะกับการรับบริการดนตรีบำบัดในด้านไหนเราจะได้ประโยชน์แบบไหนบ้าง เพื่อที่นักดนตรีบำบัดอะค่ะจะได้ไปวางแผนการรักษาเฉพาะบุคคลให้ท่านได้อย่างถูกต้อง การให้บริการดนตรีบำบัดนี่เป็นการวางแผนเฉพาะบุคคลนะคะไม่ได้มีแบบเป็นสำเร็จรูปนะท่านก็จะได้โปรแกรมที่เหมาะกับท่านโดยเฉพาะนะคะหลังจากที่วางแผนกระบวนการการรักษาแล้วก็จะเป็นการนัดหมายให้บริการค่ะเช่นถ้าจะพัฒนาในเรื่องของอารมณ์เนาะที่มันอาจจะมีความเศร้าไม่ค่อยสบายอกสบายใจนอนไม่หลับอะนักดนตรีบำบัดอาจจะพิจารณาให้ท่านได้รับบริการดนตรีบำบัดกับเราสัปดาห์ละ1ครั้งทั้งหมด10ครั้งเราก็จะมาวางแผนกันว่าความถี่มันจะต้องเท่าไหร่ท่านสะดวกมาวันไหนไม่สะดวกมาวันไหน
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายมีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะต้องวางแผนร่วมกันก่อนคล้ายๆกับการทำงานของแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวเนาะที่ต้องมีการวางแผน ในครบทุกมิติหลังจากให้บริการแล้วอะค่ะทุกครั้งที่ ผู้ป่วยเข้ามารับบริการเนี่ยนักดนตรีบำบัดก็จะมีการประเมินอยู่แล้วว่าแต่ละครั้งเนี่ยมันมีความก้าวหน้าขึ้นไหมแล้วเราจะต้องปรับแผนการรักษาอะไรหรือเปล่าให้มันสอดคล้องกับความต้องการของท่าน พอจบคอร์สแล้วค่ะเราก็จะนำแบบประเมินทั้งหมดเนี่ยมาวิเคราะห์ผลอีกทีหนึ่งว่าเอ๊ะยาดนตรีที่เราให้ท่านไป10ครั้งเนี่ยมันส่งผลดีกับท่านมากน้อยแค่ไหน แล้วเหมาะไหมถ้าจะต้องรับต่ออีกช่วงหนึ่งหรือว่ามันดีเพียงพอแล้วก็สามารถที่จะยุติการรักษาได้ กระบวนการก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
โอ้ฟังแล้วคิดว่าได้คนที่รับบริการจะได้รับประโยชน์มากๆนะคะแล้วก็ได้รับการดูแลที่ครบถ้วนทุกมิติจริงๆแล้วก็ฟังแล้วดูเหมือนว่ามีทางเลือกในการดูแลสุขภาพในการรักษาโรคที่มากขึ้นนอกจากการพบแพทย์หรือว่าได้รับคำปรึกษาจากแพทย์ อย่างเดียวก็จะมีนักดนตรีบำบัดที่จะได้ร่วมดูแลสุขภาพของผู้ป่วยด้วยนะคะก็เชื่อว่าท่านผู้ฟังที่อยู่ที่บ้านเนี่ยก็จะได้มีแนวทางในการดูแลสุขภาพมากขึ้นนะคะหากใครมีต้องการคำปรึกษาเนาะในเรื่องของสุขภาพที่นอกจากแพทย์โดยตรงเนี่ยก็มีนักดนตรีบำบัดเป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วก็ทางเลือกที่ดีมากๆในการดูแลสุขภาพด้วยนะคะก็ต้องขอบคุณพี่เมย์มากๆนะคะที่วันนี้สละเวลาจริงๆยังอยู่กับเราอีกหนึ่ง session นะคะจะเป็นเรื่องอะไรก็ติดตามตอนต่อไปนะคะขอบคุณพี่เมย์มากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ